I mean, it'll
นั่นไง นั่นไง
that'll leak there.
โอ้โอเคเนี่ย นี่เพื่อนๆ เป็นฟองแบบนี้ก็คือแก๊สรั่วแล้ว
Yeah. There you go.
แก๊สรั่ว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนจะพาเพื่อนๆไปดูการเติมแก๊สที่อเมริกาแล้วก็เช็คแก๊สในรถฟู้ดทรัคนะคะ ไปชมกันค่ะ
Been busy with propane today?
โอ้
Got more inside?
สายสั้น วันนี้เรามาเติมแก๊สนะคะ แก๊สสองถังนี้ยังว่างอยู่นะคะ วันนี้เราจะเติมให้เต็มสองถังเลย
And maybe I can get a different angle.
Darling, this one can
Yeah. That one guy was telling me if I pull right up to this thing here, he might be able to get it. We'll see.
สายสั้นเลยนะ Short line ไหมเดี๋ยวนี้ โอ้เสียง เสียงอะไรอ่ะ ปั่น ปั่นลมนะเนี่ย วันนี้ลมแรง ไปแล้วเข้าแล้ว เสียงเข้าแล้ว Darling, you think they come in there maybe because this shot
No, I'm gonna have to figure out a way to get the other one
เหรอ
over there.
Daddy เนาะแก่แล้ว สถานที่แห่งนี้คือร้านค้าของการขายของเอ่ออุปกรณ์ เครื่องใช้ในครัวนะคะ ต่างๆ เขา ก็จะมีแก๊สขาย
What is it? Uh, electronic group?
แก๊ส
Yeah.
แก๊สที่อเมริกานะเขาเรียก propane นี่อันนี้คือ เติมแก๊สที่เติมแก๊ส
Oh, how to do that? How do you know?
We'll start stealing fuel.
Oh.
Uh,
ดูเครื่องปั่นลม ลมมันแรง อันนี้ what you call that one?
Yeah.
Blow wind อันนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้านะคะเพื่อนๆอันนี้ อันนั้นเป็นเครื่องสี สีอะไรสักอย่างสีข้าว อันนี้ที่ลาก ก็คือใส่ ลากตรงรถกระบะเนาะ เนี่ยต่อเข้ากันกับรถกระบะหรือไม่ก็ ใช้ลากมือ อันนี้เป็นอุปกรณ์อะไรเนี่ย โอ้ น่ะ ข้างในนั้นเป็น shop นะคะ เพื่อนเห็นไหม เนี่ย shop นะ ข้างในเขาจะเป็น shop ขายพวกอุปกรณ์ช่าง อุปกรณ์อะไรต่างๆ ข้างนอกก็จะเป็นพวก machine พวกเครื่อง เอ๊ะ นี่เครื่องอะไรนะ เนี่ย รถอะไรเนี่ย รถสีข้าว ใหญ่มากเลย รถไถ รถไถ อันนี้รถไถ อุปกรณ์เทคโนเทคโนโลยีของที่นี่นะคะ ทันสมัยมากๆ มีทุกๆอย่างเลย อันนั้นก็เรียกอะไร น้ำจับ รั้วเนาะ แถวบ้านเราเรียกน้ำจับ เอาไว้ทำรั้ว อืม อันนี้ที่ทำอะไรก็ไม่รู้เนาะ อันนั้นคือ เอ่อ ฆ่าหญ้านะคะ เพื่อนๆ ใส่หญ้าใส่อะไรเงี้ย โอ้ อันนี้เครื่องตัดหญ้านะเนี่ย พันเก้า เจ็ดเก้าจุดเก้าเก้า เกือบสองพันเนาะ เกือบหกหมื่นบาทไทย เครื่องนั้นหกหมื่นบาทไทย อันนี้อุปกรณ์ ฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ย โอ้โห อันนี้อุปกรณ์ตัดหญ้าเหมือนกันนะคะ เท่าไหร่อ่ะ สี่ร้อยยี่สิบเก้า สี่ร้อยก็ประมาณหมื่นสาม หนึ่งหมื่นสามพันบาทที่ไทย อื อันนี้ก็เป็นรถเข็นเนาะ รถเข็นเหมือนบ้านเราแต่ที่นี่เขาทำดีนะ อันนี้มันราคาเท่าไหร่ นี่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหรียญก็ตีเป็นร้อยห้าสิบเนาะ ร้อยห้าสิบก็ประมาณ สี่พันกว่าบาท เกือบห้าพัน อันนี้เป็น เอ่อ ค่าก็คือใส่ฆ่าหญ้าเป็นเหมือนกับใส่ chemical เข้าไปแล้วก็เอาไปฉีดฆ่าหญ้าฆ่าวัชพืช อันนี้เป็นรั้วนะคะเพื่อนๆรั้วสำเร็จรูปแล้ว แต่มันก็เป็นแบบง่ายๆเนาะ เจ็ด เจ็ดสิบสี่เหรียญ เนี่ยเขาจะทำเป็นห่อๆไว้ มัดๆไว้เนาะ เจ็ดสิบสี่เหรียญ เจ็ดสิบห้าแล้วกันเนาะ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท อืม นี่ เรามาซื้อใหม่ที่นี่นะคะ เพื่อนๆ แอนมาซื้อที่นี่แหละ สามีมาซื้อที่นี่ อันนี้ตกอันนึงสองร้อยนะ สองร้อยบาท เออสองร้อยเหรียญเนาะ ก็ประมาณ หกพันห้า มันมีแบบเล็กด้วยนะ แบบเล็กเท่าไหร่อ่ะ ร้อยเก้า อันนี้ประมาณสามพัน ถังอย่างเดียวนะ สามพัน ตื้อตื้อตื้อ นี่ ตรงนี้ก็มี มันก็เป็นอุปกรณ์ตัดหญ้าเหมือนกัน ช่วงนี้ spring time เนาะ หญ้าก็จะเกิดสวยงามเลย ต้องซื้ออุปกรณ์ไปตัดหญ้า อยู่ข้างนอกก็มี เขาก็จะมีจอดข้างนอกอย่างนี้ อันนี้ อันนี้ข้างใน เดี๋ยวเราก็จะมาดูตรงนี้
Number or something.
กำลังจ่ายตังค์ นี่ Refill Propane the gallon no minimum amount no flex fuel เนี่ยพี่เขาก็มาเติม เขามีถังเล็กเขามาเติม ก็รอเติมอยู่ นั่นก็เป็นรอจ่ายตังค์ เติมถังเดียวเหรอ สงสัยเติมถังเดียว ถังนี้สายมันไม่ถึง เนี่ยค่ะ ถังเนี้ยสายมันไม่ถึง
Propane down to there.
ว้าวว้าว ตอนนี้เรากำลัง test เตาแก๊สว้าย เกือบร่วง ตอนนี้เรากำลัง test เตาแก๊สนะจ๊ะเพื่อนๆ
What am I spray on?
อันนี้ warmer warmer ของเรามีทั้งหมดสี่ช่องนะคะ หนึ่งช่อง
Only way for me to know, really.
สอง สาม สี่ สี่ช่อง อันนี้เอ่อเอ่อเครื่องสำหรับอุ่นอาหารเนาะ เวลาเราขายไม่ทันนะคะ ผัดแล้วเราขายไม่ทันเราก็ เนี่ยค่ะ เราผัดจากเตาโวกนะคะ แล้วก็เอามาใส่ในนี้ก่อน ในนี้ก็น่าจะเป็นข้าวผัด ข้าวผัดผัดกะเพรา แล้วก็
Um, I gotta work here.
แกง โอ้ย <laughs> ขวางทางเขา ค่ะ แล้วก็จะคือผัดเสร็จเราก็จะมาใส่ในนี้นะคะ ถ้าเราไปงานอีเวนต์ใหญ่ๆเนาะ
Let me open this.
ตอนนี้เขากำลังเช็ค เช็คในเรื่องแก๊สอยู่นะคะ เช็คในเรื่องแก๊สอยู่
I don't really know what I'm doing.
อันนี้ก็คือ K เค ไนน์ ถ้าหากว่าเราไม่มีเอ่อ fire เนาะ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ น้ำ น้ำยาที่มันใช้สำหรับไฟไหม้เนาะ เขาก็จะเป็นหัวจุกอยู่ตรงนี้ แต่เราไม่ใส่ค่ะ เรามาใส่ตรงนี้ เขาอนุญาตให้เราซื้อเครื่องนี้มานะคะ เครื่องนี้ก็คือ เค ไนน์ นะคะ เครื่องสำหรับทำ
Do you know how to turn this on?
เมื่อไฟไหม้ เอาแล้วก็ แล้วก็สามีติดอันไหนวะ อยู่ อันเล็กๆอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวหาให้ก่อน Darling where small
Okay, we can't turn this on until we have it filled with oil.
อ่ะ Yep.
Okay, so we're not gonna check this. But I sprayed the fitting. I, I don't even know if I got propane going to this. I should have.
ตอนนี้เรา test ก่อนนะคะ ก่อนที่ Health Department จะมาตรวจเราเนาะ
The only way I'm gonna know is if I like this grill. I think there's a pilot light on this too. Oh my gosh, check this.
อ๋อ เจอแล้ว เขาบอก อันนี้ เค วัน นะคะ เออ เค ไนน์ แล้วก็ต้องมีถังเล็กแบบนี้ด้วยนะคะ เขากำหนดมาให้ เราจะต้องมีถังใหญ่นะคะ แล้วก็มีถังเล็กนะคะ ทาง Health Department กันกำหนดมาให้นะคะ ในเรื่องของการไฟไหม้
Now, we got this one. Ready? I mean, it'll
นั่นไง นั่นไง
got a leak there.
โอ้ again ดิ นี่เพื่อนๆ เป็นฟองแบบนี้ก็คือแก๊สรั่วแล้ว
There you go.
แก๊สรั่ว Under ล่ะ darling
So I've got to get this a little tighter, I believe.
What what was under leak? Under you have propane line under, right? You have to go to check ไหม
The leak's right here where the bubble is, honey. You gotta wipe those bubbles off 'cause those are from me spraying.
Do again that one I want to see.
See?
อ๋อ
That's a, that's a leak right there. Okay, but if I tighten that up,
โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว
I don't have my
ที่แก๊สรั่วเจอแล้ว
car.
จีมีนแก๊สเหรอ darling but normally they white เหรอ you you buy อันนี้
I don't know. You wanna turn it off and see what happens?
โอเค we turn off ดิ เพื่อนเห็นสีเขียวไหม หมายถึงว่ามีแก๊สแล้ว อยู่ในนี้ เดี๋ยวลอง ลองดับดิ Still have green อ๋อ นั่นไง
Hmm?
ปิด R mean what R green
That's this hose. If I switch it over, it goes the other hose.
อืม what R mean?
I don't know, but it's not gas.
Fuel liu light.
There's still gas in the line. And it's empty now.
โอเค.